จารย์ ข้าน้อยอยากถามเกี่ยวกับ อ่า เรื่องแก้กรรมองค์มรรคที่แปดนะพระอาจารย์ อยากให้พระอาจารย์ชี้แจง อันองค์มรรคที่แปดแก้กรรมนะ
แก้กรรมด้วยมรรคแปด
โดย
มรรคเนาะ
โดยมรรคแปดเนาะ
เรามักได้ยินแบบนี้ว่าการเจริญอริยมรรคเป็นการแก้กรรม มันก็ย้อนลงมาหาอานาปานสติเป็นการแก้กรรมเขามักบอกแบบนี้เห็นบ่ ก็ต้องได้เข้าใจข้าเจ้าเด้อ อ่า ข้าเจ้าอาจจะคิดในแง่มุมนึงต่างหาก และ อาจจะเข้าใจคำว่าแก้กรรมตรงหรือบ่ตรงอีกเรื่องหนึ่งมามาฟังนำกัน คำว่ากรรมนี่คือหยัง การกระทำ แม่นบ่ การกระทำทางกายเอิ้นว่ากายกรรม การกระทำทางวาจาคือเว้าออกมาวจีกรรม การคิดทางใจเอิ้นว่ามโนกรรม แสดงว่ากรรมนี่เป็นทั้งดีและบ่ บ่ดี เนาะ กรรมเฮ็ดไปแล้วต้องส่งผล เจ้าบ่สามารถไปแก้กรรมเก่าได้ บ่สามารถแก้กรรมเก่าได้ เจ้าเจริญอริยมรรคมีองค์แปดดีปานใดเจ้าก็ไปแก้กรรมเก่าบ่ได้ พระพุทธเจ้าเจริญอริยมรรคดีบ่ ดีเนาะ เป็นอย่างคือถูกกิ้งหินทับ กรรมเก่ามันส่งผล เป็นอย่างคือถูกนางจินจมานวิกาไปก้าวตัวมีลูกกับเพิ่น เป็นอย่างถึงต้องถูกคนจ้างไปด่า ก็ย้อนว่า กรรมเก่ามันส่งผล พระโมคคัลลานะนี่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดดีบ่จนบรรลุอรหันต์ เป็นอย่างคือถือฆ่าตาย อ๋อแสดงว่ากรรมเก่านี่เฮ็ดจังไดก็แก้บ่ได้ เข้าใจเนาะ คำว่าแก้กรรมด้วยอริยมรรคนี่นะ อาจจะต้องหมายแบบนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้แบบนี้ภิกขุทั้งหลาย เฮาได้ฮู้ด้วยตนเองแล้วจึงบอกกล่าวแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยกระทำให้ตื้นเซิงกรรมสี่อย่างนี้ กรรมดำมีวิบากดำ กรรมขาวมีวิบากขาว กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว และกรรมบ่ดำบ่ขาวมีวิบากบ่ดำบ่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม เพิ่นก็อธิบายกรรมดำเป็นจังไดกรรมขาวเป็นจังได เนาะ ทีนี้มีคำว่าแบบนี้ว่า ไอ้กรรมดำให้ ให้ผลดำก็คือกรรมชั่วส่งผลเป็น ทุกข์ กรรมขาวให้วิบากขาวกรรมดีส่งผลเป็นสุข กรรมทั้งดำทั้งขาวหมายถึงพวกเฮานี่แหละ เฮาก็ทั้งคิดชั่วได้คิดดีได้เว้าชั่วได้เว้าดีได้เฮ็ดชั่วได้เฮ็ดดีได้เฮาก็เลยต้องมาเสวยวิบากทั้งที่ดีและ บ่ดี แต่ว่ากรรมบ่ดำบ่ขาวนี่หมายถึงมรรค มรรคนี่นะหมายถึงบ่แม่นการเจริญคือเฮาเฮ็ดนี่นะ มรรคตัวนี้คือมันสมบูรณ์แล้ว เฮาเจริญสติปัฏฐานเป็นต้นมาสมบูรณ์แล้วมันเป็นอริยมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้นเห็นพระนิพพาน พระพุทธเจ้าเลยบอกว่ากรรมบ่ดำบ่ขาวมีผลบ่ดำบ่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม คำว่าสิ้นกรรมนี่แหละเขาไปจับเอาตัวนี้นี่เห็นบ่ตัวนี้เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนี่นะ ต้องเข้าใจว่าเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมคือสิ้นกรรมที่จะมีในอนาคตต่อไป อย่างเช่นสมมุติไม่ออกก็ตามไปเจริญอริยมรรคสมบูรณ์แล้วบรรลุโสดาบัน โสดาบันละยังได้ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสความขี้ถี่ความอิจฉา กรรมที่เป็นไปพร้อมกับสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส กรรมที่เป็นไปกับอิจฉาริษยาบ่มีแล้วนี่เขาแก้กรรมคักอันเนี้ย เขาเห็นให้กรรมใหม่เขาบ่มีแบบนี้ คันเจริญไปฮอดอนาคามีเด้ล่ะกำจัดกามราคะปฏิฆะความโกรธก็บ่มีกรรมที่เป็นไปกับความโกรธของเขาก็จะหาย กรรมที่เป็นไปกับความโลภเพราะการเห็นรูปฟังเสียงเขาจะหาย เจริญมรรคเกิดขึ้นครั้งที่สี่จนบรรลุเป็นอรหันต์บัดนี้ หมดเลยบัดนี้ สิ้นกรรมคักบัดนี้กรรมดีก็บ่มีกรรมชั่วก็บ่มีในอนาคต อันนี้หมายถึงการแก้กรรมในอนาคต การกำจัดกิเลส แล้วเฮ็ดให้กิเลสนั่นนะ มันบ่เป็นโตบงการให้มีกรรมแล้วกรรมประเภทนั้นนะ กิเลสประเภทนั้นก็บ่เฮ็ดให้มีกรรมประเภทนั้น เท่านี้เอง แต่กรรมเก่านี่บ่มีผู้ใดผู้ใดจะสามารถที่จะแก้มันได้ เนาะ บ่สามารถจะแก้มันจะเฮ็ดแบบใดไว้เจ้าต้องได้ส่งมันจะต้องส่งผลให้เจ้ารับแบบนั้น ต่างกันแต่ว่า มันแข่งกันระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่ว คันกรรมชั่วมาได้โอกาสมันก็ส่งผลให้เจ้าเป็นทุกข์ คันกรรมดีมาได้โอกาสมันก็ส่งผลให้เจ้าเป็น ทุกข์พระพุทธเจ้าเลยตรัสไว้ในโลนกะสูตร พระองค์อุปมาเกลือกับน้ำ เห็นบ่พระองค์เลยถามภิกขุทั้งหลายว่า ถ้าหากว่าเอาเกลือกำมือหนึ่งไปใส่ลงในถ้วยนี่นะ ในน้ำถ้วยหนึ่งนี่เค็มหรือบ่เค็ม ภิกขุทั้งหลายก็บอกเค็มพ่อไม่ออกก็บอกเค็มนี่นะ เป็นอย่างมันยังเค็ม เกลือหลายน้ำหน่อยเช่นเดียวกัน เมื่อเกลือนั่นเป็นเหมือนกับบาป น้ำเป็นเหมือนกับบุญ คันเจ้าเฮ็ดกุศลน้อยมาแต่เดิมอยู่แล้วเจ้ายังบ่เฮ็ดต่ออีกมันก็น้อยอยู่หั่นแต่บาปเจ้าเลยเฮ็ดซุมื้อซุมื้อเพิ่มขึ้นนะ และถามว่ามันจะเค็มบ่ล่ะ วิบากเค็มๆสิมาหาเฮาบ่ล่ะเออกับวิบากเป็นทุกข์มันจะทาโถมเจ้าบัดนี้ แม่นบ่ ตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาเกลือซ้ำเก่านั่นแหละ กำมือหนึ่งไปทิ่มลงแม่น้ำคงคา แม่น้ำคงคาจะเค็มบ่ เป็นอย่างคือบ่เค็มเกลือมันน้อยกว่าเก่าวะ บ่แม่นเกลือซ้ำเก่า แต่ปริมาณน้ำมันหลายกว่าเก่า คือกันเลย บาปนี่นะ เฮาเฮ็ดก็เหมือนเกลือนั่น หากบุญเฮาเฮ็ดมันหลายก่อนก็เหมือนแม่น้ำไง คันน้ำหลายถามว่าเกลือมันหมดบ่ บ่เกลือมันซ้ำเก่า แต่ว่ามันให้ผลได้น้อยเลย เขาเอิ้นมาจาง บาปคือกัน ถึงเฮาเฮ็ดบาปมา แต่มันก็ค่อยส่งให้เฮาได้เทื่อละน้อย เทื่อละน้อย อย่างเช่นตอนนี้เฮาเจ็บก้นบ่ นั่งดนนี่นะ เจ็บก้น เจ็บแข้ง เจ็บขา เจ็บนี่เป็นผลของบุญหรือผลของบาป ผลของบาป กายวิญญาณอันเป็นอกุศลวิบาก เห็นบ่ แต่ว่าบาปนั่นบ่สามารถเฮ็ดให้เฮาไปเผาไหม้ในนรกตอนนี้ มันเฮ็ดให้ได้ส่งผลน้อยนึง น้อยนึงก็เอาได้ <laughs> เพราะว่าเจ้าเฮ็ดมันแล้วอ่ะ แบบนี้แหละ เนาะ การสั้นว่าวิธีแก้กรรมก็คือเฮ็ดบุญให้หลายๆ แต่ว่ามันบ่หมดได้กรรมนั่นน่ะ มันยังซ้ำเก่าของมันนั่นแหละ ต่างแต่ว่ามันจะมีกำลังแหงให้เจ้าบาทเดียวบ่ หรือว่ามันจะค่อยๆให้เจ้า คันเจ้าบ่ยอมเฮ็ดบุญใหม่ใส่เลยนี่นะ เจ้าก็เตรียมโลด เพราะเจ้าคิดบ่ดีซุมื้อ เดี๋ยวก็โลภ เดี๋ยวก็โกรธ เดี๋ยวก็หลง เดี๋ยวก็อยากให้นี่ให้นั่นแม่นบ่ เดี๋ยวก็อิจฉาผู้นี้ผู้นั้นอยู่ตลอดนะ มันเฮ็ดตลอดบาปนี่นะ มันเพิ่มตลอดนะ คันเจ้าบ่อยากเพิ่มบุญเลยกะ บ่ต้องไปเบิ่งหมอดูอยู่ไส พยากรณ์ตัวเองได้เลยว่า พุ่นแหละ บ้านเก่า อืม แบบนี้ไหน เนาะ ที่พ่อออกกี่น้อยเพิ่นบอกว่าแก้กรรมด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี่หมายถึงแนวนี้แหละ คือกำจัดสิ่งที่จะเป็นกรรมอันเป็นไปกับอกุศลข้อนั้นๆในอนาคต แต่อริยมรรคมีองค์แปดสมบูรณ์บรรลุเป็นอรหันต์แล้วนี่นะ มันบ่มีกรรมแล้วบัดนี้ มันบ่มีกรรมใหม่แล้ว ทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรมบ่มีแล้ว แต่ว่ากรรมเก่ามันยังโลท่าส่งผล พระพุทธเจ้าก็ต้องทรมานย้อนกรรมเก่า มันได้โอกาสส่งผล การสั้นวิธีการตัดกรรมตัดเวรบ่มี มีแต่การเปลี่ยนพฤติกรรม เจ้าเฮ็ดชั่วมาแม่นบ่ มันเป็นพฤติกรรมที่บ่ดีเจ้าก็แก้มันด้วยการประพฤติกรรมดี แบบนี้ซื่อๆ แต่เจ้าคิดฮอดสิ่งที่บ่ดีเก่าหลาย มันเพิ่มได้ มันเพิ่มได้ ตรงกันข้ามเจ้าคิดฮอดบุญดุๆบัดนี้ อย่างเช่นเฮามามื้อนี้ เฮาได้ถวายทานได้ฟังธรรม โอ้ เฮาคิดฮอดดุๆ มันก็เป็นบุญสิบเท่า สามเท่า ร้อยเท่าขึ้นเรื่อยๆ คันเจ้าคิดฮอดดุๆ ก็คือว่าเฮาได้เพิ่มบุญ เหมือนกับเพิ่มน้ำ ให้เกลือมันอยู่ส่ำเก่าหั่นน่ะ ให้เอาน้ำหลายๆขึ้นเนาะ แต่บางคนข้อยสิเพิ่มเกลือ อ่า ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่